วัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูแร็คหลังคาคานขวางพร้อมชุดติดตั้ง Awning นะคะรถเบนซ์ MB หนึ่งร้อย ดี นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเลือกถาดนะคะ ทรง อาร์ อาร์ ศูนย์ สาม ดับเบิลยู นะคะ สีบรอนซ์นะคะ หน้ากว้างหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ ความยาวหนึ่งเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็เพิ่มคานขวางทั้งหมดสี่เส้นเพื่อที่จะมารองรับ Awning นะคะ ฝั่งนู้นเนาะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ พาไปดูโดยรวม สวยงามมาก หนาแข็งแรงค่ะ Awning เนี่ยลูกค้ามีมาอยู่แล้ว ทีนี้มาให้ทางร้านนะคะ ติดตั้งให้นะคะ นี่ ลงตัวที่สุดค่ะ คานของเรานะคะ ดูนะคะ คานหนาๆขาตรงรุ่นนะคะ ย้ำนะคะ แค่เจอคานของ SCR เข้าไปนี่ก็กินขาดแล้วนะคะ ความหนาของคานของเรานะคะ หนามากแข็งแรงมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านบนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวพาไปชมด้านบน ขอบันไดมาวางตรงนี้หน่อยค่ะ ข้างตัวรถเลย เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูด้านบนเนาะ โอเค เห็นไหม ไม่ต้องเจาะรถนะคะ แล้วดูความหนาของคานของเรา ความสวยงามของขาของเรา คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ คันนี้ติดคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง สีบรอนซ์นะคะ หนามากแข็งแรงมาก ติดเต็นท์นอนได้เลยนะคะ ไม่ต้องเจาะรถด้วยย้ำนะคะ แล้วตัวถาดสวยงามมากค่ะ ดูนะคะ ตัวถาด นี่ รับรองได้ว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่ๆนะคะ ถ้าอยากได้อะไรที่แข็งแรงตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ชอบความแข็งแรง นะคะ คุ้มค่านะคะ คุ้มราคานะคะ แนะนำนะคะ สินค้าของเรานะคะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ อ่า สอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ อย่างคันนี้นะคะ ด้านในเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนลักษณะรถแคมปิ้งนะคะ จะมีเบาะนอน มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครบวงจรเลย อ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านข้างอีกหนึ่งรอบ สวยงามมากค่ะ นี่ สวยมาก เดี๋ยวพาไปดูฝั่งที่ติด Awning อีกหนึ่งรอบ ย้ำนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถเบนซ์นะคะ MB หนึ่งร้อย ดี นะคะ คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ ขาของเราอะค่ะ สวยงามนะคะ ตรงรุ่นนะคะ แล้วคานหนาๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ ย้ำกับตัวแทนว่าขอเป็นสินค้าแบรนด์ SCR นะคะ ย้ำกับตัวแทนว่าขอเป็นของแท้นะคะ อ่า สวยงามไหมคะ โอเค เดี๋ยวมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากที่ ติดตาม SCR มาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ
เออป้าแต่